มาดูเรื่องของประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมเหมือนกันครับท่านผู้ชมครับเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับขยะที่อยู่ในทะเลเป็นเรื่องของบรรดาพวกเชือกไนล่อนต่างๆครับซึ่งมาจากพลาสติก พวกนี้ครับใช้เวลาในการย่อยสลายนานพอสมควรเป็น10 ปีเป็น100 ปีครับแต่ว่าล่าสุดมีแนวคิดมาจากทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีที่จังหวัดปทุมธานีครับนำบรรดาพวกเชือกไนล่อนซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นของเหลือทิ้งจากบรรดาชาวประมงทั้งหลายนะครับซึ่งมาจากอุปกรณ์ในการจับปลานั่นเองนำบรรดาพวกเศษขยะพลาสติกพวกเศษเชือกไนล่อนเหล่านี้เอามาทำเป็นบล็อกปูพื้นครับซึ่งแนวคิดเรื่องนี้นอกจากว่าเป็นการช่วยกำจัดขยะที่อยู่ในท้องทะเลแล้วก็ยังสามารถที่จะนำมาให้เกิดประโยชน์ได้อีกทางหนึ่งด้วยไปติดตามได้จากรายงานพิเศษเปลี่ยนเราเปลี่ยนโลกครับ
ขยะเหล่านี้นะครับเป็นขยะทะเล ที่เราเห็นอยู่มากมายในทะเลเราจะนำขยะเหล่านี้ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ถ้าเราไม่นำขยะเหล่านี้มาใช้ประโยชน์มันจะถูกฝังอยู่ในทะเลมากกว่า500 ปี ผมอาจารย์ประชุมคำพุทธอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมโยธามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีและปัจจุบันเป็นหัวหน้าหน่วยวิจัยวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ผมจะเปลี่ยนขยะทะเลให้เป็นบล็อกปูพื้น ทำไมต้องเป็นบล็อกปูพื้นผมมีคำตอบ ขยะที่เราเจอในทะเลทั่วไปปัจจุบันเนี่ยเกินครึ่งที่มาจากขยะบนบกอย่างเช่นพวกขวดน้ำแก้วน้ำหลอดกาแฟครับพวกนี้เป็นขยะที่มาจากชุมชนแล้วก็ไหลมาตามลำคลองตามแม่น้ำแล้วก็ลงมาสู่ทะเลแล้วมันก็แปลงร่างเป็นขยะทะเล แต่ว่าขยะทะเลแท้ๆนะครับยังไม่มีคนทำประโยชน์เลยก็คือพวกแหอวนมันจะแตกต่างจากพลาสติกพวกนี้มากเลยตัวนี้เมื่อเรามาบดย่อยให้เหมือนกับขยะพลาสติกทั่วไปแล้วเนี่ยเราบดได้เรามาเสริมแรงใน วัสดุก่อสร้างหรือบล็อกปูพื้นของเราเนี่ยจะทำให้บล็อกเราเนี่ยรับแรงได้มากขึ้น ได้วิเคราะห์แล้วคิดว่าน่าจะเพิ่มมูลค่าให้กับขยะพลาสติกทะเลได้มากที่สุดนะครับก็คือเป็นบล็อกปูพื้นบล็อกปูพื้นเนี่ย เรามีต้นทุนต่ำสามารถที่จะทำได้ง่ายสามารถที่จะทำรูปแบบได้หลากหลายใช้เครื่องจักรได้ทุกระดับต้นทุนต่ำอันแรกเลยนะครับและที่ทำง่ายสุดก็คือ ชุมชนทั่วไปหรือว่าคนทั่วไปเนี่ยไม่ต้องมีอะไรมาเลยมีแค่แบบนะครับแบบธรรมดาแล้วเราก็เอาผสมขยะพลาสติกผสมกับปูนซีเมนต์กับน้ำกับหินทรายเนี่ยในสัดส่วนที่เหมาะสมแล้วก็เราผสมเข้ากันแล้วเราก็เทลงในแบบนี้แล้วเราก็ทิ้งไว้ให้แห้งพอทิ้งไว้ให้แห้งเราก็แกะแบบออกมาแกะแบบเสร็จเราก็จะได้เป็น หน้าตาเป็นบล็อกทั่วไปนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดอัมพารามในอดีตชื่อว่าวัดบ้านอำเภอที่สัตหีบชลบุรีเรามาปูพื้นนะครับด้วยใช้อิฐปูพื้นจากขยะทะเลนะครับก็เป็นขยะที่เราเก็บจากชายหาดของ บ้านอำเภอนี่แหละนะครับแล้วเราก็ไป บดย่อยแล้วก็ทำเป็นมวลรวมแล้วก็อัดขึ้นรูปมาเป็นอิฐปูพื้นอิฐที่เราปูพื้นนะครับก็คืออิฐที่ทำมาจากขยะพลาสติกส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตัวขยะพลาสติกเนี่ยมันก็จะสามารถลดพวกทรายนะครับแล้วก็พวกหินนะครับซึ่งทรายกับหินเนี่ย เราจะต้องระเบิดจากธรรมชาตินะครับถ้าเราสามารถที่จะลดได้ส่วนหนึ่งนะครับอาจจะ10 หรือ 20% เนี่ยก็จะสามารถที่ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติของเราเนี่ยยังคงอยู่ยั่งยืนต่อไปได้อีกนานนะครับได้อีกนานกว่าปกตินะครับเราก็จะสามารถได้ใช้ประโยชน์จากหินและทรายในธรรมชาติเพิ่มมากขึ้นได้
เคยเรียนอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคสัตหีบครับพอจบไปก็ไปต่อวิศวะที่ราชมงคลครับก็ได้เข้ามาพัฒนาพื้นที่ แถวบ้านเราก็โอเคครับได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมและก็ของวัดที่นี่ครับ
งานวิจัยในอนาคตของเราที่จะทำในเรื่องของใช้ความเหนียวนะครับของแหหรืออวนที่ได้มาจากทะเลเนี่ยนะครับเราอาจจะมาเสริมเข้าไปในพวกแผ่นฝ้าเพดานหรือว่าเป็นแผ่นผนังยิปซัมนะครับปัจจุบันเราใช้แร่ใยหินเป็นตัวเสริมแรงแร่ใยหินเนี่ยเป็นอันตรายสูงมากต่อสุขภาพของเราแล้วก็มีนโยบายของรัฐบาลที่จะลดเลิกแร่ใยหินในปีหน้าต้องไม่มีแร่ใยหินนะงานวิจัยต่อยอดที่เราจะเปลี่ยนโลกต่อไป เมื่ออาจารย์เปลี่ยนลูกศิษย์เปลี่ยนโลกเปลี่ยนเปลี่ยนเราเปลี่ยนโลก
นี่คืออีกหนึ่งแนวคิดสำคัญนะครับที่จะทำให้เกิดการดูแลทรัพยากรธรรมชาติให้เติบโตได้อย่างยั่งยืนครับเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ครับกลับมาช่วงหน้าติดตามย่อโลกเศรษฐกิจครับ
ท้าพิสูจน์ผมหอมกับ Clear Sakura Fresh ผสาน Sakura Essence พร้อมเทคโนโลยี Triple Anti Dandruff